สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1 นะคะ เราพบกันในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของใช้ในอดีตและในปัจจุบันค่ะ ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตและในปัจจุบัน ตั้งแต่ในอดีตที่อยู่อาศัย และปัจจุบันมีความแตกต่างกันมาก ทางด้านการแต่งกายในสมัยอดีตและในปัจจุบันตามตัวอย่างภาพที่คุณครูให้นักเรียนดูนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเดินทาง ในอดีตก็ยังมีรถน้อยอยู่แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็มีการเดินทางที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ตลอดไปจนถึงการรับประทานอาหารในสมัยอดีตเรานั่งกินกับพื้น แต่ในปัจจุบันนี้นะคะก็มีโต๊ะกินอย่างเรียบร้อย แล้วก็ในสมัยอดีตของเราเนี่ยมีการใช้แรงงานสัตว์ แต่ในปัจจุบันนี้เราก็มีการขับรถยนต์ มีการขนส่งคมนาคมที่สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างของใช้ในอดีตนะคะ อย่างตัวอย่างภาพด้านบนนะคะ จะเป็นเตารีดถ่านนะคะ แล้วก็ตะเกียง นักเรียนในสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้ของใช้ในปัจจุบันก็คือเตารีดแบบไฟฟ้าก็คือเป็นแบบเสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็โคมไฟตั้งโต๊ะนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ในปัจจุบันนะคะ มีเทคโนโลยีที่ก้าวไกล มีทั้งโทรทัศน์ ตู้เย็น โทรศัพท์มือถือ และของเล่นที่เป็นของเล่นพลาสติกเหมือนที่นักเรียนเล่นในปัจจุบันนี้นะคะ จากรูปภาพแรกนะคะ เรียกว่าเตาอั้งโล่นะคะ เป็นของใช้ที่อยู่ในอดีต แต่ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเตาแบบเตาแก๊สนะคะ รูปภาพที่ 2 บรรทัดที่2นะคะ ก็คือเป็นการคิดเลขแบบคิดจากลูกคิดนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้มีเครื่องคิดเลขที่เป็นแบบปุ่มกด โทรศัพท์มือถือในสมัยก่อนจะเป็นแบบหมุน แต่ปัจจุบันนี้นะคะจะเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกค่ะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงของใช้ในอดีตและของใช้ในปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำใบงานกันค่ะสำหรับใบงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำชี้แจงนะคะ ให้จำแนกสิ่งของเครื่องใช้ในอดีต และสิ่งของเครื่องใช้ในปัจจุบัน โดยแบ่งช่องตารางใส่ให้ถูกต้องนะคะ แล้วอย่าลืมทำมาส่งครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ